ผมตอนนี้ก็อยู่ที่วัดป่าดานวิเวกครับ พี่น้อง ก็เตรียมการเตรียมงานนำกันนะครับ เพื่อว่า จะเปลี่ยนลูกแก้วเจดีย์ใหม่ นะครับวันที่ สิบสอง สิบสามนะครับมืองานเพิ่น มื้อนี้ก็วันที่สิบ ธันวาคม เตรียมการเตรียมงานนะครับ เจดีย์ก็อยู่ข้างในนะครับผม ตอนนี้ผมก็ยังบ่ได้ไปนะครับเบิ่งเพิ่นกางเต็นท์กางหยังก่อนนะครับ สถานที่วัดป่าดานวิเวกเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม หลายหน่วยงาน เข้ามาซอยกันนะครับ ครับผมสวัสดีครับ อายุมั่นขวัญยืนครับผม ตอนนี้แม่ครัวแม่ออก นะครับ กำลัง ออกจากวัดนะครับ หลังจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สรรอาหารเรียบร้อย นะครับผมตอนนี้ก็พ่อกับ อ่า สาวแง่ใจเกินร้อย
ฮะ ได้ลั่นยาง
อ่าเก็บพรุ่งนี้ครับผม
ไว้ไปแน่หนูสิยกขามสิเห็นอีปีหนู
<laughs> เออครับผมอีปีผม
เจ้าเสียเพิ่นบ่ว่ามีปี
เออ ผมก็บ่เขา
เจ้าเสียเพิ่นอยู่บ่
ผมก็บ่เข้าใจปานใดเด้ครับมาอีปีนะครับผม
เจ้าเสียเพิ่นบ่ว่าเพิ่นมี
<laughs> เออ
หนูสิยกขาขึ้นมันได้ค่ะไล่สด
เตรียมการเตรียมงานครับโอ้เต้นหลายหลัง
โอ้เอาลงกันไปโซเชียลอะนะ
อืม
สวัสดีคนดูห้าหกหมื่นคนบอก
<laughs>
สวัสดีคนดูห้าหกหมื่นคน
สวัสดีคนคนดูสอง
เออ สองแสนคน
สองร้อยคน
เออ ขอบคุณมากนะครับ
เด็กแว่นเป็นมือจุกสูงข้างหลัง
ครับตอนนี้กำลังเตรียมงานครับผมกางเต็นท์ คือ หลวงปู่เพิ่นจะเปลี่ยนลูกแก้วนะครับ เอ่อเปลี่ยนลูกแก้วนะครับผม อ่าอยู่ที่วัดป่าดานวิเวก ตำบลศรีชมพูอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ นะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่ง อ่าที่เพิ่นทำความสะอาดอยู่ข้างนอกนะครับ อ่า ทำความสะอาดอยู่ข้างนอกอยู่ตอนนี้ ครับตอนนี้เตรียมการเตรียมงานครับพี่น้อง เตรียมการเตรียมงานอยู่ วันที่สิบสอง สิบสาม ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ตอนนี้กำลังจะออกไปข้างนอกครับผม โรงครัวโรงทานก็มี คือเก่า อันนี้ก็คนรูปหล่อประจำปั๊ม ครับผมรูปหล่อครับผมนี่ แต่ว่าญาติเมียครับผม เดี๋ยวจะไปเบิ่งโรงทาน ไปลงเบิ่งโรงทานครับพี่น้อง ว่ามื้อนี้เพิ่นได้หยังมาไว้ท่า ให้พี่ให้น้องเฮาได้อยู่ได้กิน อ่า โอ้ต้นโพชัย นะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างหน้านี่คือ อ่าหม่องที่ตักบาตรนะครับตักบาตร ช่วงเข้าพรรษา นะครับ ครูบาอาจารย์ก็ออกมาบิณฑบาต ออกไปบิณในบ้านแล้วก็ออกมาบิณฑบาตเข้ามานี่ก็มาบิณฑบาตอยู่ บริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ นะครับบริเวณนี้ ยาวไปพี่น้อง ยาวไปพุ่นละครับ ตอนนี้โรงทานโรง ครัวของเกแต้ม อ่า เพิ่นมาบริการคือเก่า นะครับ
ตั้งในสิเขาเมียรวด หลายหนึ่งปีบักหลายอย่าง
บักหลายนึงเลย
เคียงส่งว่าแต่เคียงส่งบ่ได้รู้
แม่นหยังอีกอีพอ ข้ากระแท้ดอก
ตอนนี้โรงทานเกแต้มมาบริการแล้ว มื้อนี้ได้ยังกินเนาะมื้อนี้
เนื้อ
ต้ม
จ้าต้มเนื้อ
โอ้ โอ้เฮ็ดสุกบ่ครับนี่
จ้า
โอ้เพิ่นเฮ็ดสุกครับผม
อยู่วัดบ่ได้มันสิเป่า
โอ้อยู่วัดเพิ่นต้องเฮ็ดสุกเด้อพี่น้องเด้ออันนี้โรงทานเกแต้มคือเก่าครับผม เออเพิ่นมาบริการ อาหารให้กับพี่น้องที่มาทำความสะอาด หลายอย่างครับพี่น้องหลายอย่าง
จ้า
อืมหลายอย่าง
สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ทำบุญทำบุญครับ
วันนี้ทำบุญ
งานหยังงานหยัง
งานอะไรอย่างละพี่น้องคือเรื่องอย่างละ
งานหยัง
งานหยังบ่ฮู้จ้ะ
โอ้ย
ยกยกยอดใช่ไหมคะ
ยกยอดนั่นแหมเออว่าจังได
โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนลูกแก้วไหม
เออเปลี่ยนลูกแก้วใหม่
เออกะวางสั่นเนี่ย
เอิ้นบ่ถูก
ว่ากันนัดกันแน่ก่อนจังเว้าแน่เฮ้อเห็นว่าก็ได้
ครับผม อ่าอยู่ที่วัดป่าดานวิเวกครับผมวันที่สิบสองสิบสาม อ่าหลวงปู่เพิ่นสิยก เปลี่ยนลูกแก้ว บนเจดีย์ใหม่นะครับพี่น้องเฮา นะครับสาธุน้ำกันเด้อเบิ่งผุ่นเพิ่นทำความสะอาด เดี๋ยวสิไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ เจดีย์เจดีย์ พี่น้องเขากำลังทำความสะอาดครับผม หลายบ่ว่าสิเป็นนักเล็กน้อยก็มีนักเรียนก็มี เออ วัยกลางคน ผู้แสผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ว หลายครับพี่น้อง เออ กวาดขยะทำความสะอาดเพื่อว่าเตรียมงานนะครับ วันที่สิบสอง อ่าสิบสามธันวา นะครับ เพราะว่าสิเป็น หลายภาคส่วน ฝ่ายปกครอง นะครับครูบาอาจารย์เด็กน้อย นักเรียนนักศึกษา นะครับ เพิ่นก็มาทำงานร่วมกัน นะครับ เพื่อว่าจะได้กางเต็นท์ งานนี้บ่เป็นงานน้อยๆครับผม คืองานใหญ่ งานใหญ่จริงๆ งานใหญ่อีหลี นะครับ ท่านผู้นำชุมชนท่านผู้ใหญ่บ้าน บ้านนาขาม ตอนนี้เพิ่นก็ มาแล้ว หลายครับพี่น้องมาหลายแล้วเริ่มทยอยมาหลาย นะครับ โรงอาหารก็เตรียมพร้อม ขอบคุณครับผมขอบคุณ โรงครัวโรงท่านเจแต้มนะครับผม ขาประจำนะครับ ที่วัดป่าดานวิเวกครับผม สาธุสาธุครับ